วิธีต้มถั่วลิสงนะคะ วันนี้แม่นันจะมาต้มถั่วลิสงให้ดูนะคะ ในหม้อนี้คือถั่วลิสงทั้งหมด 5 กิโลนะคะ แม่นันใช้ถั่วลิสงอย่างดีเม็ดใหญ่นะคะ ที่ใช้เม็ดใหญ่เพราะว่าเวลาแต่งหน้าขนมผักกาดนะคะ เขาจะดูสวยนะคะ แต่ถ้าทำตัวบ๊ะจ่าง เราจะใช้ถั่วลิสงเม็ดเล็ก เพราะเขาจะได้ความมันและอร่อยกว่านะคะ ในหม้อนี้ 5 กิโล ก่อนที่เราจะนำมาต้มเนี่ย เราต้องแช่น้ำเขา อย่างน้อยต้องมี 2-4 ชั่วโมง หรือแช่ค้างคืนไว้เลย หม้อนี้แม่นันแช่ค้างคืนไว้แล้วนะคะ แล้วก็เทน้ำที่แช่ค้างคืนทิ้ง เสร็จแล้วเราจะเติมน้ำให้ท่วมตัวถั่วนะคะ แล้วนำมาต้มค่ะ ถ้าเห็นเปลือกถั่วลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เราหยิบทิ้งได้เลยนะคะ ค่ะ เราจะต้มจนน้ำเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราต้มจนเดือดแล้วนะคะ พอเดือดแล้วเนี่ยเราจะสังเกตว่าตัวฟองเขาจะตีขึ้นมาเห็นไหมคะ เราช้อนฟองออกค่ะ เราช้อนตรงฟองด้านหน้าออกให้หมดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปคนเขานะคะ ช้อนฟอง ช้อนเปลือกที่ลอยขึ้นมานะคะ ออกก่อน เห็นไหมคะ เมื่อเราช้อนฟองออกหมดแล้วนะคะ สังเกตดูนะคะ ตัวถั่วเนี่ยเขาจะอวบ พอเราต้มได้ที่เราต้มเขาจนเดือดแล้วเนี่ย ได้รับการแช่น้ำด้วยนะคะ ถั่วเขาจะอวบสวยนะคะ เมื่อเราช้อนฟองออกแล้วนะคะ เราปรับไฟอ่อนนะคะ วิธีการปรับไฟอ่อนดูนะคะ ปรับอ่อนแต่ตัวน้ำเนี่ยเขายังเดือดปุดๆอยู่ เห็นไหมคะ ไฟอ่อนได้แต่น้ำต้องเดือดปุดๆอยู่นะคะ นี่แม่นันปรับอ่อนสุดเลยนะคะ เขาก็ยังเดือดปุดๆเหมือนแบบอยู่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราต้มต่ออีก 20 นาทีหรือจนกว่าจะนิ่มนะคะ ทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณของถั่วด้วยนะคะ ถ้าถั่วเยอะอย่างนี้ก็อาจจะใช้เวลามากหน่อย เดี๋ยวแม่นันจะจับเวลาให้ดูนะคะ พอปรับไฟอ่อนปุ๊บ เราปิดฝาแล้วต้มต่อกันนะคะ เม็ดโตสวยเลยค่ะ เดี๋ยวลองมาดูว่าแม่นันใช้เวลากี่นาที ชิมแล้วค่ะ นิ่มกำลังดีเลยค่ะ แม่นันใช้เวลา 40 นาทีนะคะ 40 นาทีสำหรับการต้มถั่วลิสง 5 กิโลหม้อนี้นะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวเราจะ พักสะเด็ดน้ำเขาค่ะนะคะ ถ้าเราต้มเยอะเราใช้วิธีช้อนใส่กะละมังช้อนใส่กะละมังไว้นะ เพราะว่า ถ้าเราใช้วิธีเทเลยมันจะหนัก สวยไหมคะ ถ้าเราต้มจนได้ที่แล้วนะคะ ถ้าเราต้มจนนิ่ม เท่าที่เราต้องการแล้วกำลังดีแล้วนะคะ ไม่อยากให้นิ่มไปกว่านี้ เรารีบช้อนแล้วพักสะเด็ดน้ำเขาไว้นะคะ แต่ถ้าเราต้มแล้วยังรู้สึกว่าอีกนิดนึงอ่ะ กำลังดี เราก็ปิดเตาแล้วให้เขาคุอยู่ในน้ำต่อได้นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาโดนความร้อนจากน้ำในหม้อเขาก็จะนิ่มขึ้นค่ะ เป็นไงคะ ถั่วลิสงต้มสวยไหม สวยมากนะคะ นี่คือต้มปริมาณมาก เราก็ใช้เวลาต้มนานหน่อยนะคะ หม้อนี้ 5 กิโล ใช้เวลาต้ม 40 นาทีนะคะ รวมตอนเดือดด้วยก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเราต้มน้อยก็ไม่ถึงค่ะ 20 นาทีก็ทานได้แล้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะ ตัวถั่วต้องอิ่มน้ำดีก่อน คือเราแช่น้ำให้เขาได้น้ำเยอะๆก่อนนะคะ ให้เขาตัวถั่วเขานิ่มลงอ่อนลง แล้วเราก็จะต้มโดยใช้เวลาน้อยลงนะคะ เดี๋ยวพักให้เย็นก็ใช้ได้เลยค่ะ สวยไหม?